สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สี่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพ เราพูดว่าสัปดาห์ที่สี่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพแต่แท้ที่จริงเราอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่าเป็น วันอาทิตย์สัปดาห์สุดท้ายก่อนจะสมโภชคริสต์มาสกันแล้วนะครับ การเตรียมตัวรับเสด็จพระคริสตสมภพหรือเตรียมตัวคริสต์มาสมีด้วยกันสี่สัปดาห์นะครับเราผ่านมาแล้วสามสัปดาห์สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สี่ก็เต็มสัปดาห์เลยแล้วครับสัปดาห์ที่สี่นี้แล้วก็พอ จบวันเสาร์ในคืนวันเสาร์นั่นเองนะครับเป็นคืนที่เราจะสมโภชคริสต์มาสกันสำหรับปีนี้นะครับปีคศสองพันสิบหก เพราะฉะนั้นบทอ่านในวันนี้ก็จะเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นก็คือว่าจะมีการพูดถึงคำคำหนึ่งซึ่งเป็นคำหลักในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพที่เราอ่านกันทุกปีก็คือคำว่าอิมมานูเอล อิมมานูเอลเป็นภาษาฮีบรูโบราณนะครับในหนังสือพันธสัญญาเดิมประกาศกอิสยาห์เนี่ย บันทึกเอาไว้ในหนังสือของประกาศกอิสยาห์แล้วเอามาอ่านกันในสัปดาห์ที่สี่นี้นะครับอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าประทับอยู่กับเรา เวลาเรามีพยันอันตรายเรามีความทุกข์ยากลำบากมาสิ่งที่เรา จะทำก็คือว่าเราขอพระเจ้าประทับอยู่กับลูกด้วยช่วยเหลือลูกด้วย คำนี้แหละครับเป็นคำที่มาของการที่พระเจ้าประทับอยู่กับเราเพราะเรากำลังจะลำบากแล้ว บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นำเราไปสู่ประวัติศาสตร์สักเล็กน้อยนะครับเราต้องรู้จักประวัติศาสตร์ตอนช่วงนี้หน่อยหนึ่งเราถึงจะเข้าใจคำว่าอิมมานูเอลได้นะครับ ในประมาณสักเจ็ดร้อยสามสิบหกปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาในสมัยนั้น อาณาจักรยูดาห์ทางใต้แผ่นดินอิสราเอลแตกเป็นสองอาณาจักรอาณาจักรเหนือเขาเรียกอาณาจักรอิสราเอล อาณาจักรใต้เขาเรียกอาณาจักรยูดาห์นะครับในอาณาจักรยูดาห์เนี่ย มีกษัตริย์คนหนึ่งปกครองประมาณปีเจ็ดร้อยสามสิบหก เจ็ดร้อยสามสิบหกก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมากษัตริย์คนนี้มีชื่อว่ากษัตริย์อาคัส กษัตริย์อาคัสคนนี้เนี่ยเขาอยู่ทางภาคใต้ก็เป็นกษัตริย์ซื่อๆนะครับไม่ได้มี ความเหี้ยมโหดอะไรมากมายนักแต่ว่าอยู่ๆปรากฏว่า แผ่นดินทางเฉียงขึ้นไปทางเหนือถ้าเราดูแผนที่เราหันหน้าก็แผนที่นะครับแผ่นดินอิสราเอลยาวลงมาแล้วทางเหนือของอิสราเอลขึ้นไปเนี่ย เขาเรียกว่า อาณาจักรซีเรีย ซีเรียนี่คนสมัยโบราณก็เรียกว่าชาวอารัมนะครับบางทีก็เรียกว่าแผ่นดินอารัมนะแต่ว่าเราพูดถึง แผ่นดินซีเรียก็จะชัดเจนกว่าเพราะปัจจุบันก็คือประเทศซีเรียในปัจจุบัน กษัตริย์ของแผ่นดิน ซีเรียนะครับก็มาชักชวนอาณาจักรเหนือนะครับอาณาจักรเหนือเนี่ยมีกษัตริย์ชื่อเปคานะครับแล้วกษัตริย์ทางอารัมหรือว่าทางซีเรียเนี่ยมาบอกกับกษัตริย์เปคาทางอาณาจักรเหนือบอกว่าให้เรายกมาตีอิสราเอลแผ่นดินยูดาห์ทางภาคใต้นะครับ ขณะที่ ซีเรีย รวมกับอาณาจักรเหนือจะมาตียูดาห์ทางภาคใต้กษัตริย์อาคัสคนนี้เขาก็มีความกลัวนะครับมีความกลัวมาก แต่นี่ความกลัวของเขาเนี่ยเป็นความกลัวที่ใครๆก็มีแต่ว่าประกาศกสอนเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวขอให้เขาเนี่ยมีความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วพระเป็นเจ้าก็มาบอกกับประกาศกอิสยาห์ในเวลานั้นประกาศกอิสยาห์เป็นผู้ที่รับใช้พระเป็นเจ้าประกาศพระวจนะให้กับประชากรของพระเป็นเจ้านะครับ พระเป็นเจ้าก็บอกกับประกาศกอิสยาห์บอกว่าไปบอกกับกษัตริย์ อาคัสบอกว่าให้เขาเนี่ยขอเครื่องหมาย เครื่องหมายจากสวรรค์เบื้องบนหรือที่ลึกเบื้องล่างขอเครื่องหมายอะไรก็ได้เราจะให้เพื่อให้ท่านมั่นใจว่าพระเป็นเจ้าอยู่กับท่านพระเป็นเจ้าไม่มีบั่นทอดทิ้งท่านเพราะว่าตอนนี้เขาเข้าป่าจุดแล้วนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้อยู่ในหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่สองบทที่สิบหกนะครับก็บอกว่า เอ่อเวลานั้น อาคัสนะครับปกครองอาณาจักรยูดาห์ทางภาคใต้นะครับแล้วก็ทางภาคเหนือก็เปคาเปคาเป็นบุตรของเรมาลียานะครับอาณาจักรเหนือคือกษัตริย์เปคา แต่ว่าทางฝั่งซีเรียนะครับทางฝั่งซีเรียหรือชาวอารัมนั้นน่ะกษัตริย์เขาชื่อเรซีน กษัตริย์เรซีน มาชักชวนกษัตริย์เปคาให้ลงมาตี อาณาจักรใต้ที่กษัตริย์อาคัสปกครองอยู่กษัตริย์อาคัสมีกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงมีพระวิหารถ้าสมมุติว่าปล่อยให้ทาง เรซีนนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ซีเรียมารวมหัวกับเปคามาตี พระวิหารก็พังพินาศ แต่พระเป็นเจ้าก็บอกกับประกาศกอิสยาห์นะครับอย่างที่พ่อเล่าไปสักครู่นี้บอกว่าบอกกับประกาศกอิสยาห์บอกว่าให้ไปบอกกษัตริย์อาคัสขอเครื่องหมายแล้วพระวิหารจะปลอดภัยอาณาจักรใต้จะรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ปรากฏว่ากษัตริย์อาคัสไม่ทำครับ กษัตริย์อาคัสตอบแบบ แก้ตัวแก้ตัวบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ทดลองพระเจ้าการที่จะไปขอเครื่องหมายบอกเจ้าพระองค์ให้ผมเห็นแบบนี้แล้วจะมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นเขาก็ แกล้งแก้ตัวบอกว่าไอ้การทำอย่างเนี้ยเหมือนกับการไปทดลองพระเจ้าเราลองพิจารณาบทพระคัมภีร์กันหน่อยนะครับว่า กษัตริย์อาคัสเนี่ยเขาเขาไปขอนะครับ กษัตริย์อาคัสเขาบอกว่าเขาจะไม่ทดลองพระเจ้าการที่เขาบอกว่าเขาไม่ทดลองพระเจ้าเนี่ยเป็นการที่เขาพูด อ้อมๆเขาต้องการแก้ตัวเพราะเหตุอะไรครับเพราะว่าเขาอะไปขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรใหม่ที่มันเกิดขึ้นทางตะวันออกอีกอาณาจักรหนึ่งคืออาณาจักรอัสซีเรีย ปรากฏว่าความไว้ใจในพระไม่มีแต่ไปหวังพึ่งกำลังทหารของอาณาจักรใหม่อีกอาณาจักรหนึ่งที่ชื่ออาณาจักรอัสซีเรีย ตรงนี้แหละครับเป็นเหตุที่ทำให้เขาไม่ขอเครื่องหมายจากพระเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าขอเครื่องหมายจากพระแล้วได้ แล้วเขาจะไม่ได้ทำตามใจเขาก็คือว่าเขาหวังไปพึ่งกำลังของทางอาณาจักรอัสซีเรีย ตรงนี้คือจุดบกพร่องของกษัตริย์อาคัสแล้วสิ่งที่จะตามมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองนะครับ
ลืมตัวท่านเพื่อผู้อื่น แล้วเขาจะไม่ลืมท่าน ดังนั้นสิ่งใดที่ท่านอยากให้ผู้อื่นกระทำแก่ท่าน จงกระทำสิ่งนั้นแก่เขาก่อน
ครั้งนี้พ่อพาพี่น้องไปในประวัติศาสตร์ไกลหน่อยนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งตกใจสับสนนะครับมีอยู่แค่สี่ประเทศเท่านั้นเองนะครับจะบอกสี่ประเทศก็ไม่ใช่มีอยู่สี่แคว้นนะครับก็คือว่า แผ่นดินซีเรียนะครับกษัตริย์กษัตริย์ของเขาชื่อเรซีนมาคบกับ อาณาจักรเหนือของอิสราเอลที่ชื่อกษัตริย์เปคาแล้วจะมาล้อมกรุงเยรูซาเล็มจะมาตีกรุงเยรูซาเล็มกรุงเยรูซาเล็มกษัตริย์ชื่ออาคัสนะครับ กษัตริย์อาคัสไม่ขอพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าบอกให้ประกาศกมาบอกว่าให้ขอใจแข็งไม่ขอไม่ขอพระเป็นเจ้าเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไปขอความช่วยเหลือจากแผ่นดินใหม่ที่เกิดขึ้นมีกำลังทหารยิ่งใหญ่ชื่ออัสซีเรีย เพราะฉะนั้นมีสี่พวก ซีเรีย อาณาจักรเหนืออาณาจักรใต้ อัสซีเรียแค่นี้เองนะครับซีเรียรวมกับอาณาจักรเหนือมาล้อมเยรูซาเล็ม กษัตริย์อาคัสแห่งเยรูซาเล็มไปขอความช่วยเหลือจากซีเรีย จากอัสซีเรียนะครับตรงนี้คือสิ่งที่เขาทำพลาดมากเลยพ่อขออ่านให้ฟังนะครับว่าเวลา ประกาศกบอกว่าให้ขอเครื่องหมายแล้ว กษัตริย์อาคัสเขาบอกยังไงพระยาเวห์ตรัสกับกษัตริย์อาคัสอีกว่าจงขอพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ให้ทรงส่งเครื่องหมายจากที่ลึกของแดนผู้ตายหรือจากที่สูงเบื้องบนเถิด แต่กษัตริย์อาคัสตอบว่าเราจะไม่ทูลขอ เราจะไม่ทดลองพระยาเวห์ ประกาศกอิสยาห์จึงทูลว่าราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดเอ๋ยจงฟังเถิดท่านทำให้มนุษย์เอื่อมระอายังไม่พออีกหรือทำไมท่านจึงทำให้พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเอื่อมระอาอีกเล่า ประกาศกอิสยาห์ก็เลยบอกว่าท่านไม่ขอเครื่องหมายไม่ใช่เพราะว่าท่านเนี่ย จะไม่ทดลองพระอย่างที่ท่านพูดมาหรอกแต่เพราะท่านไปหวังพึ่งกำลังทหารของอาณาจักรใหม่ที่เกิดขึ้นชื่ออัสซีเรียนี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นประกาศกก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าจะประทานเครื่องหมายให้แก่ท่านเองเลยว่าการที่ กษัตริย์ แห่งอารัม เรซีนมารวมกับเปคามาล้อมท่านครั้งนี้จะตีกรุงเยรูซาเล็มไม่สำเร็จ พระเป็นเจ้าจะประทานเครื่องหมายให้ก็คือพระองค์จะให้หญิงพรหมจารีคนหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งกำเนิด บุตรชายและจะตั้งชื่อลูกของเขาว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าประทับอยู่กับเรา เวลาบอกว่าหญิงสาวคลอดลูกหญิงสาวคลอดลูกส่วนใหญ่ก็มีความคิดถึงหญิงที่เป็นพรหมจารย์พรหมจารียังไม่แต่งงานนะครับก็เลยเหมือนกับว่าเป็นอัศจรรย์เป็นอัศจรรย์ที่พระให้เรานะครับเพราะฉะนั้นคำคำนี้แหละครับที่บอกว่าประกาศกบอกว่าพระเป็นเจ้าจะทรงให้เครื่องหมายท่านเองก็คือหญิง สาวพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และจะให้กำเนิดบุตรชายและจะตั้งชื่อลูกของเขาว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าประทับอยู่กับเราพระเจ้าสถิตกับเรา ดังนั้นพอเริ่มต้นบทพระคัมภีร์ในวันนี้ได้บอกกับพี่น้องว่าเวลาที่เราลำบาก เวลาที่ศัตรูล้อมรอบกรุงเยรูซาเล็มเวลาที่เรากำลังตกระกำลำบาก สิ่งที่เราต้องการที่สุด พระเจ้าประทับอยู่กับลูกด้วย เราเวลาเราไปที่ไหนแล้วเรากำลังอยู่ในอันตรายเช่นเราอยู่ในที่เปลี่ยวเรากำลังอยู่ในที่ที่มีภัยธรรมชาติพระเจ้าประทับอยู่กับลูกด้วย อิมมานูเอลบอกว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่กับเรา แล้วเครื่องหมายนี้ก็เป็นเครื่องหมายแปลกนะครับก็คือว่าเขาประกาศกใช้คำว่าพระเจ้าตรัสว่าหญิง สาวพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์ ที่จริงในภาษาฮีบรูเขาใช้คำว่าหญิงสาวนะครับแต่พอแปลจากภาษาฮีบรูมาเป็นภาษากรีกคนที่แปลพระคัมภีร์ภาษากรีกเนี่ยเขาใส่คำว่าหญิงสาวพรหมจารีนะครับก็แสดงว่าคนที่เขียนพระคัมภีร์คนที่แปลพระคัมภีร์พระเป็นเจ้าทรงดลจิตดลใจเขาให้เขาคิดถึงหญิงที่เป็นพรหมจารีแล้วพอนักบุญมัทธิวมาเขียนบทพระวรสารนักบุญนักมัทธิวเป็นชาวยิวก็จริงแต่ก็เขียนบทพระวรสารตามพระคัมภีร์ภาษากรีกก็คือว่าหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายก็แสดงว่าความคิดของคนใน ผู้ที่พระเจ้าดลใจให้เขียนบทพระคัมภีร์เนี่ยเขาก็คิดถึงอัศจรรย์นั่นหนึ่งว่าเออหญิงคนหนึ่งนะ เป็นพรหมจรรย์แต่ว่าจะตั้งครรภ์แล้วก็ให้กำเนิดบุตรชายแม้ว่าใน ภาษาฮีบรูโบราณจะเขียนเพียงแค่ว่าหญิงสาวจะตั้งครรภ์หญิงสาว หญิงสาวในที่นี้ความคิดก็คิดเลยไปเลยว่าเป็นหญิงที่ยังไม่แต่งงาน เพราะฉะนั้นปรากฏว่าอย่างไรก็ดีไม่ว่าภาษาฮีบรูจะใช้คำว่าหญิงสาวธรรมดาแล้วในพระคัมภีร์ภาษากรีกที่แปลจากฮีบรูมาเป็นภาษากรีกใช้คำว่าหญิงสาวพรหมจารี ปรากฏว่าก็เขียนอย่างนี้มาชั่วนาตาปีหญิงพรหมจารีท่านหนึ่งจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายเขาจะตั้งชื่อบุตรของเขาว่าอิมมานูเอล เหตุการณ์ในครั้งนั้นปรากฏว่ากษัตริย์ อาคัสรอดพ้นจากการที่กษัตริย์เรซีนของซีเรียกับอาณาจักรเหนือมาล้อมตีไม่สำเร็จเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเป็นเจ้าทรงบอกแล้วว่าจะมีเครื่องหมายให้เครื่องหมายเลยแต่มันก็เนื่องมาจากการที่เขา ไม่ไว้ใจพระด้วยก็คือไปยืมกำลังของอัสซีเรียปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาณาจักรอัสซีเรียก็มาตีอาณาจักรเหนือ ตีซีเรียก่อน พอตีซีเรียแตกปั๊บก็ยกมาที่อาณาจักรเหนือแล้วอาณาจักรเหนือก็โดนอัสซีเรียตีสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินเขาบอกกันว่าอาณาจักรอิสราเอลที่ อาณาจักรเหนือแตกครั้งนี้อาณาจักรใต้กษัตริย์อาคัสคนนี้มีส่วนรับผิดชอบด้วยเพราะว่าไปขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรอัสซีเรียคนต่างชาติต่างศาสนาให้มาช่วยเขาก็มาช่วยก็มาช่วยตีซีเรียตีซีเรียเสร็จลงมาตีอาณาจักรเหนือเมืองพี่เมืองน้อง แล้วอาณาจักรเหนือก็สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินเพราะว่า อาณาจักรอัสซีเรียพอมาตีอาณาจักรเหนือแล้วก็กวาดต้อนผู้ชายออกไปที่อื่นเราไปเอาผู้ชายบ้านอื่นเมืองอื่นมาอยู่ที่อาณาจักรเหนือ แต่งงานกับผู้หญิงแล้วลูกออกมาเป็นลูกผสมอาณาจักรเหนือก็สิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน อาณาจักรอิสราเอลจึงเหลือแต่อาณาจักรใต้อาณาจักรเหนือแตกและเหลือแต่แผ่นดินยูดาห์นะครับแต่ว่าที่มาของคำว่าอิมมานูเอลพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานี้พอเรารู้ประวัติศาสตร์อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปถึงพระวรสารนะครับพบกันช่วงที่สาม
โลกของเด็กๆ เป็นโลกที่ไร้พรมแดน เป็นโลกที่บริสุทธิ์สะอาดเหมือนกันหมด พวกเขาสื่อกันเองรู้เรื่องด้วยภาษาของเด็ก มาร่วมกันสร้างสรรค์พวกเขาให้เป็นคนดีที่มีคุณค่าต่อสังคมนะคะ สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยใส่ใจในคุณภาพชีวิต
อิมมานูเอล พระเจ้า ประทับอยู่กับเราพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ครั้งหนึ่งแผ่นดินของกษัตริย์อาคัสคืออาณาจักรยูดาห์รอดพ้นจากการโจมตีของเอ่อกษัตริย์เรซีนแห่งซีเรียมาร่วมมือกับเปคาอาณาจักรเหนือลงมาตีตีไม่สำเร็จ แต่ตีไม่สำเร็จนี่พระเจ้าประทับอยู่กับเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องเพียงชั่วคราวเพราะเขาไม่ได้ไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ประกาศกบอกเขาบอกให้เขาขอเครื่องหมายอะไรก็ได้เพื่อเขาเนี่ยจะได้ไว้ใจพระแล้วอย่าไปพึ่งกำลังของอาณาจักรอัสซีเรียเขาก็ไม่ยอมขอขอแล้วกลัวแล้วจะได้ได้แล้วไม่ได้ทำอย่างใจตัวเองคือไปพึ่งกำลังทหารของ อัสซีเรีย ปรากฏว่าพระเจ้าให้เครื่องหมายเองเลยหญิงสาวพรหมจารี คนหนึ่งจะตั้งครรภ์และจะให้กำเนิดบุตรชายและก็จะตั้งชื่อว่า อิมมานูเอลพระเจ้าประทับอยู่กับเรา พระเจ้าประทับอยู่กับเรา เวลาเรามีความยากลำบากเราเดือดร้อนขอพระอยู่กับลูกด้วยลูกตกอยู่ในภยันอันตรายอยู่ในที่เปลี่ยว ขอพระเป็นเจ้ามาประทับอยู่กับลูกด้วย ปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนั้น เครื่องหมายของหญิงที่กำเนิดบุตรชายอิมมานูเอลพระเจ้าประทับอยู่กับเราเป็นเรื่องที่ กษัตริย์อาคัสรอดพ้นจากการถูกโจมตีก็จริงแต่ก็เป็นการรอดพ้นเพียงแค่ชั่วคราวเพราะว่าเขาไปหวังพึ่งกำลังทหารของอัสซีเรียเขาไม่ได้ไว้วางใจในพระแต่พระเป็นเจ้าก็ยังช่วยให้เขารอดพ้น หลังจากนั้นลูกหลานของเขาสืบราชสมบัติต่อมาราชวงศ์ต่อมาก็ละทิ้งพระเป็นเจ้าและที่สุดกรุงเยรูซาเล็มก็ ถูก ทำลาย เหตุการณ์ความไม่ไว้วางใจของกษัตริย์อาคัสในองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ยังมีเครื่องหมายพระเจ้าประทับอยู่กับเราความไม่ไว้วางใจของเขาเป็นต้นเหตุทำให้การประทับอยู่ของพระเป็นเจ้านั้นไม่ถาวร แต่ในบทพระวรสารของนักบุญมัทธิววันนี้เป็นการที่คนสองคนมีความไว้วางใจในพระเป็นเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมการประทับอยู่ของพระบุตรอิมมานูเอลจึงเป็นเรื่องถาวร สองคนนั้นคือใครครับในบทพระวรสารบุคคลแรกคือ แม่พระพระนางพรหมจารีมารี ทูตสวรรค์มาแจ้งบอกว่าท่านจะเป็นพระมารดาของพระบุตรแม่พระก็เพียงแต่ถามกลับไปในฐานะที่เป็นหญิง สาวพรหมจารียังไม่แต่งงานว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นไปได้อย่างไรทูตสวรรค์ก็ตอบว่าการตั้งครรภ์ครั้งนี้จะไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติเนื้อหนังแบบมนุษย์หลับนอนกันแต่พระจิตเจ้าจะ ฉายเงาปกคลุมท่านฤทธิเดชของพระจิตเจ้าจะทำให้ท่านตั้งครรภ์แล้วก็ให้กำเนิดบุตรนะครับและบุตรคนนั้นจะเป็นผู้รับใช้ของพระเป็นเจ้าเป็นพระผู้ไถ่ แม่พระก็เพียงแต่ตอบทูตสวรรค์กาเบรียลบอกว่าดิฉันเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นไปแก่ข้าพเจ้าตามที่ท่านพูดเถิดแล้วทูตสวรรค์ก็จากไป นี่บุคคลที่หนึ่งมีความไว้วางใจในพระเป็นเจ้าน้อมรับยอมรับแผนการของพระ บุคคลที่สองในวันนี้บทพระวรสารพูดถึงนักบุญยอแซฟเพราะนักบุญยอแซฟเห็นแม่พระตั้งครรภ์ยังไม่แต่งงานเพียงแต่มั่นกันเฉยๆก็ไม่สบายใจแต่ท่านก็เป็นคนดีท่านก็ คิดจะถอนมั่นเงียบๆไม่ให้แม่พระเสียชื่อแล้วก็จบกันไป ขณะที่กำลังคิดจะถอนมั่นนั้นทูตสวรรค์ก็มาเข้าฝันนะครับวันนี้เป็นบทพระวรสารที่เล่าว่านักบุญยอแซฟเข้าฝัน ปรากฏว่า ทูตสวรรค์มาเข้าฝันนักบุญยอแซฟแล้วก็กล่าวว่ายอแซฟโอรสกษัตริย์ดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะเด็กที่ปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางมาจากพระจิตเจ้า นางจะให้กำเนิดบุตรชายท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซูเพราะเขาจะช่วยประชากรของเขาให้รอดพ้นจากบาป เหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้นเพื่อพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสผ่านประกาศกจะเป็นความจริงว่าหญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชายซึ่งจะได้รับนามว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา เมื่อยอแซฟตื่นขึ้นเขาก็ทำตามที่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งไว้คือรับ ภรรยามาอยู่ด้วย เราจึงเห็นได้ว่าบทพระวรสารในวันนี้ก็ต้องการจะพูดว่าอิมมานูเอลครั้งนั้นเครื่องหมายของพระเป็นเจ้าที่ให้หญิงพรหมจารีคนหนึ่งตั้งครรภ์และกำเนิดบุตรชาย เป็นเรื่องไม่ถาวรเพราะกษัตริย์อาคัสไม่ไว้วางใจในพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าทรงให้เครื่องหมายอันยิ่งใหญ่คือพระเจ้าประทับอยู่กับลูกแต่เพราะลูกไม่ไว้วางใจ แต่ พระเป็นเจ้าประทับอยู่กับเราอิมมานูเอลครั้งใหม่นี้ในองค์พระเยซูเจ้านั้นเป็นเรื่องถาวรเพราะแม่พระนบุญยอแซฟเป็นผู้ไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ตัวเองมีข้อสงสัย ไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เพราะว่าเป็นพระประสงค์ของพระเป็นเจ้ามีความไว้วางใจ พระเจ้าประทับอยู่กับเราจึงถาวรตลอดไปพระบุตรจึงมาบังเกิดในพระครรภ์ของพระนางแล้วก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสที่เราระลึกถึงมา สองพันสิบหก ปีแล้วในปีนี้ บทอ่านที่หนึ่งกับบทอ่านที่สองเราจึงเอามาเชื่อมกันนะครับส่วนประวัติศาสตร์ถ้าพี่น้องจำชื่อของกษัตริย์อะไรไม่ได้จำชื่อเมืองไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ให้รู้ว่าคำว่าอิมมานูเอลเนี่ย เขาพูดไว้ตั้งแต่เจ็ดร้อยสามสิบหกปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาโดยประกาศกอิสยาห์นะครับแล้วก็มาถึงยุคสมัยของพระเยซูเจ้าคำว่าพระเจ้าประทับอยู่กับเราจึงเป็นจริงเป็นจังและสำเร็จถาวรได้ ในเมื่อเราเข้าใจบทอ่านทั้งสองบทนี้แล้วก่อนจบในวันนี้เราลองฟังบทจดหมายของนักบุญเปาโลนะครับ นักบุญเปาโลเขียนจดหมายถึงชาวโรมนะครับจากเปาโลผู้รับใช้ของพระคริสตเยซูซึ่งพระเจ้าทรงเรียกมาเป็นอัครสาวกและทรงมอบหมายให้ประกาศข่าวดีซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาไว้ทางประกาศกในพระคัมภีร์ ข่าวดีที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ทางประกาศกในพระคัมภีร์ พระเจ้าประทับอยู่กับเราเป็นข่าวดีมาก ทุกวันนี้เวลาเรามีความทุกข์ยากลำบากเรามีปัญหาเราร้องเรียกหาพระ บางทีเราสบายเราก็ลืมพระด้วยซ้ำไปนี่เป็นนิสัยของมนุษย์โดยทั่วไป สบายดีเราก็ไม่สนใจพระพอเราลำบากเราก็เรียกร้องหาพระ ข่าวดีนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระบุตรของพระเจ้าซึ่งโดยธรรมชาติมนุษย์ทรงบังเกิดในราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดพระเยซูเจ้าทรงเป็น อิมมานูเอล พระเยซูเจ้ามาประสูติในโลกนี้พระเจ้าประทับอยู่กับเรา ตลอดนิรันดร สวัสดีครับ